รีวิว คีย์บอร์ด ajazz ak980 ไปฟังเสียงกันเลย ปิดเสียงลดหรือว่าเพิ่มเสียงได้ง่ายๆในปุ่มเดียวเลย รุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยน keycap ก็ได้ หรือว่าเราจะเปลี่ยนสวิตช์ก็ได้ อุปกรณ์เนี่ยเขามีมาให้ครบในกล่องเดียวเลย ติดตั้งก็ง่าย นี่ใส่ไปปุ๊บ เรียบร้อยแล้ว เชื่อมต่อได้ทั้ง USB 2.4G Bluetooth เปลี่ยนโหมดได้ทั้ง Win แล้วก็เป็น MacBook นะทุกคน ด้านหลังนี่คือสวยมาก แล้วก็นี่เลยทุกคน Receive เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ นี่มี Ajazz สวยงาม ตัวโปรแกรมเนี่ยก็คือสามารถปรับได้หมดเลย ตัวปุ่มเนี่ยถ้าในคีย์บอร์ดจะไม่มีปุ่ม Print Screen เราก็สามารถมาตั้งค่าในโปรแกรมได้เลย แล้วก็ในโปรแกรมเองเนี่ยยังสามารถปรับได้หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็น macro หรือว่าสีแสงไฟ เราสามารถมาปรับในนี้ได้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นแสงเฉพาะปุ่มนะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแสงไฟตามเสียงดนตรี เป็นยังไงมาดูกันเลย เป็นไง สวยมากๆ อันนี้ก็คือตามเสียงเพลงเลย โดยรวมแล้วเนี่ยเราให้คะแนนเต็ม100ไปเลย แล้วก็พิกัดอะเราแปะไว้ให้แล้วสามารถดูได้เลย